ผมเองก็บิวจีวันนี้อยู่กับเอยอย่างเอยจอยนะครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปด้วยกันเป็นคลิปแบบถอดถอดรหัสซึ่งเราจะขออนุญาตช่องอะไรนะ
Happy Time ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมถอดรหัสจาก Happy Time กัน
จากแฮปปี้ทำอะไรเราต้องขอเขาช่องเขาแล้วเอยจะไอ้นี่ไหมจะไอ้นี่ไหมจะไอ้นี่ไหมอะไรนะแนะนำช่องไหม
แล้วฉันต้องอ่านหน้าจอไหม แนะนำ
เออ
Hi everyone, welcome to Aoei Enjoy วันนี้นะคะ แล้วก็จะมาเล่นเกมถอดรหัสจากช่อง KLA_NWG กันค่ะ
ช่องค่ายบีจี
ฮะ
ช่องแฮปปี้ไทม์เปล่าไม่ใช่ช่องอ้ายช่องอ้ายแค่ถ่าย โอเค
โอเคมา แล้วก็ขออนุญาตวิดีโอจากช่อง Happy Time ด้วยนะคะ
สำหรับใครที่ฟังไม่ทันเมื่อกี้เอยพูดว่า
เราไม่รู้จะ
Hello everyone welcome to เอย Enjoy วันนี้อยู่กับช่องก้าย ดับเบิลยู จี วันนี้จะมาถ่ายคลิปอ่าเล่นถ่ายถ่ายจากช่องก้าย ดับเบิลยู จี ก็ฮะแล้วก็ขออนุญาตช่อง Happy Time
แต่ว่า เราก็ออกช่องเราด้วยไง
เออ นั่นแหละ
หรือว่าเราช่วยกันตัดต่อคลิปไหมล่ะ
ตัดต่อให้เป็น
ฉันตัดต่อ เดี๋ยวเราตัดต่อให้ ถ้าปกคลิปเดียวกันลงช่องการนวัดโอเคไหม
เอ็น ดับเบิลยู จี เออโอเคถ่ายเลย มาเริ่มเลย ดูแชร์หน้าจอเลยครับ มา
สรุปออกช่องใคร
ออกช่องเราหรือช่องเอยก็ได้ เดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่งวิดีโอนี้ไปให้ โอเค มา
เอางี้ เดี๋ยวเราจะพัฒนาช่องกล้าให้
พัฒนา
เราตัดต่อ
เราไม่จ้าง
แล้วเดี๋ยวจะส่งคลิปกลับให้โอเคไหม
เราไม่มีตังค์
ทำให้ฟรีๆ
โอเคได้ งั้นดิว
โอเค เราขอยกเลิกการอัดก่อน
ฮะ
โอเค
โอเค ต่อเลย
ต่อเลย
แล้วอัดคลิปอยู่เนี่ย
หมดแล้ววิดีโอแล้วนะ
เล่นเกมเกี่ยวกับการใช้ความคิดตอบคำถามต่างๆกันมาบ้างแล้ว
จะได้ยินเสียง
และในวันนี้เราจะพาทุกคนไปเล่นเกมถอดรหัสภาพ
ไม่ได้เสียงไม่เป็นไรหรอก
มีเสียงเต็มเลย
กับรหัสภาพ สิบ ข้อ ใครตอบถูกหมด
โคตรดัง
งั้นปิด
ถือว่าเก่ง
ปิดเสียงก็ได้
เลยทีเลยทีเดียว
ปิดเสียง
เราไปเริ่มกันเลยค่ะ
ก็ได้เหมือนกันป่ะข้อที่หนึ่งสามพยางค์เห็นเห็นรูปใช่ไหม
แชมพูโกนไฟ
กันคิ้ว
กันคิ้วไฟโกนโกนคิ้วไฟโกนคิ้วไฟ
แชมพูกัน แสง ฮะ ครีมกันแดด
ครีม กัน มันกันเหรอ
ใช่กันคิ้วไงกันคิ้ว ไม่รู้จักเหรอ
โอ้พระสงฆ์กระผมไม่รู้เลย
สามพยางค์ รูปเดียวสามพยางค์นี่นะ
หัวใจ เอ่อ ใจดำ จิตใจดำ สร้อยใจดำ
เออ
โซ่ใจดำ แล้วแต่เจ้าของช่องว่าจะของช่องใจทำอะไรเออจิตใจดำเหรอ
จิตใจดำอีก จี้ใจดำคืออะไร
อ๋อ จี้มันเป็นไอจี้มันคือสายสายห้อยคอไงมันเรียกว่าจี้
อ๋อ โหไม่ถูกสักข้อเลย ไหว้หมู่
รดน้ำดำหัวเด็ก
ไหว้แถว เด็กรดน้ำดำหัวเด็ก
อะไรเด็กเข้าแถวอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะโอ้โคตรยากเลย
เจ้าระเบียบเหรอ
รถรถสอง
รถสองแถว <laughs>
คิดไม่ถึงเลย
ผมคาดไม่ถึงเลยครับเข็มขัดเข็มขัดสั้นเข็มขัดสั้นอืม
ไม่เป็นไร สามพยางค์หัวใจคนหัวใจ
กวนใจกวนใจ
เกใจ กวนเหรอ
กวนจิตกวนใจไม่ได้ มันคือกวนใช่มันคือกวน
กวนใจสองพยางค์นะไม่ทันน่ะอะไรอ่ะ
กวนใจกวนหัวใจ
คนหลายใจ
กวนหัวใจ มันคนมันไม่ใช่กวนอ่ะ
ไม่เป็นไรยังมีอีกข้อที่ห้า ไฟอะไรอ่ะอะไรอ่ะมันคืออะไร
กะปิอันนั้นคือน้ำพริกแกงน้ำพริกแกง
หมาก น้ำตาลเอ้ยไม่ใช่สีน้ำตาล
ไฟพริก ไฟพริกเกลือไฟพริกเกลือเผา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 พริกเกลือมันก็สามมันไม่ใช่สี่
เกลือ
เผาพริกเกลือเค็มโคตรเค็มเลย เผาพริกเผาเกลือเกือบถูกแล้ว
<laughs> ไม่เกลือ
ก็เราบอกเผาพริกเกลือ อ๋อมันคือพริกเผา ตรงตัวเลย
วิชาลูกเสือ
เงื่อนไข
เออจริงด้วย
เก่งเก่ง เชื่อกล้ากล้าเคยเรียนไอ้เชื่อกล้ากล้าเคยทำ เชื่อผมผมเคยทำ เป็นไงเงื่อนไข I'm stronger I'm smarter I am better
โอ้ เยอะหนังสือหนา ปริศนา
ปิดปิดเกปิดเกปิดเก
<laughs> อะไรอ่ะ ฮะมันเกย์ยังไงอ่ะ
ตบตบหัวตบหัวหนัง
ปริศนา
ปิดสนามเหรอ
เกือบถูกแล้ว
ปิดสนา ปิดสนามแล้วบอกปิดสนามองค์ปิดสนามคืออะไร
กอง
ปริศนา อะไรอะ
บทร้อยกองบทร้อยกอง
บทร้อยกองไม่ใช่บทเสียบกองเหรอ
บทร้อยกอง
เออบทร้อยกองกับบทร้อยกอง
บทสิบกองมีที่ไหน
ก็มันเสียบอะรูปสองมันเสียบ
ร้อยมาลัย
เออร้อยก็ร้อย
<laughs> กิน คุณ เด็กกินผัก
กินปูนทอง
เด็ก กิน
กินปูนอะไรสักอย่างมันเป็นสุภาษิตอะ
กินปูนร้อนท้อง
เออใช่กินปูนร้อนท้องเออ ครับเก่งภาษาไทย สุภาษิตเออเป็นสุภาษิต กินปูนร้อนท้องไม่ร้อนมันร้อนไม่ได้นะเพราะว่าตามความวิทยาศาสตร์แล้วกรดไม่สามารถย่อยปูนได้คือถ้าเกิดกินปูนจะไม่สามารถร้อนท้องมันจะปวดท้องเฉยๆบาดหมางอ
บาดทะยัก
เออ
บาดหมาง
เออบาดหมางเพราะงองูมันก็งอไงบาดหมาง เพราะหมาเติมงองูนั่นไง
จริงด้วย
ชาลาดชาติเจริญ
เอาอีกไหม คลิปกี่นาทีแล้วอ่ะ
ตอนนี้เหรอ ตอนนี้เจ็ดนาทีแล้ว
เอาอีกไหม หรือว่าแค่นี้
แค่นี้ก็ได้โอเคคุณคน
โอเค ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสรุปไม่ได้หนึ่ง
ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาด้วยนะครับขอบคุณที่กดติดตามรับชมรับฟังมา ไว้เจอใหม่
เราจะมี อี พี สอง
ไว้เจอกันใหม่นะครับอาริวันเดอร์ชี